ปั๊มน้ำครับเนี่ย
จ้ะ
ป้าสวัสดีปีใหม่ค่ะป้า ป้าคะมาขอของขวัญปีใหม่ค่ะป้า
บ่มีแล้วครับ ยังยังลำบากอยู่เลยเนี่ย แหมของของของขวัญนี่ ยังบ่ได้
บ่ได้หยังค่ะป้า
บ่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีกับเขาเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ครับ
บ่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีเพิ่นนะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
นอนนอนข้ามปีเนี่ย
นี่ครับ
อ่า
นอนข้ามปี
มาเอาของขวัญปีใหม่ครับ
นอนข้ามปี
มีมีแต่ตัวกับหัวใจเนี่ย ที่เอาเนี่ย
เพิ่นว่ามีแต่โตมีแต่โตกับหัวใจเพิ่นว่า
มีแต่ตัวหัวใจ เอาเมื่อกี้เห็นมาซื้อบุกี้ไม่ใช่ป่ะ
บางทีไว้เขาไปนานแล้วนี่จะมาซื้อปากเนี่ยเอาไปซ่อม
ปีใหม่ไปก่อนปีใหม่ไปสองตัว อันนี้เพิ่งมา นี่สั่งมา
นะคะ อ๋อ
เพิ่งมา
ขายังคอแห้งคอแห้งคอแห้งเลย
เมื่อเมื่อกี้เห็น
มีอย่างน้อยนะ
เมื่อกี้เห็นรถดำมาหารถดำใส่บุ้งกีอยู่ท้ายรถ
ใช่ใช่เขาจะจะมาป่าบุญไม่ได้เขา
มาเห็นเฮียในยูทูบเลย
อีกเจ้านึงก็เอาตัดหน้าไปแล้ว
พาพ่อมาซื้ออะไร
ครับ
ลูกสาวเสี่ยติน
นี่กว้างเม็ดหนึ่งเหรอ
พี่ออมสิน
ข้าน้ำเลย สองลูก ลืม
ไป
กินมึนเหรอ
วันนี้มาซื้ออะไรคะ
มาซื้อ
โอ้เกือบ
เอาลง
น่ะ ร้านนี้ปิดร้านนี้ปิด เปิดตลอดสามร้อยหกสิบห้าวัน เปิดตลอดบ่มีปิด
ยี่สิบเจ็ดปี ผม
คะ
เฮียมากเลยเฮียยูทูบหรือเปล่าครับเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดปีใช่ไหมคะ
ฮะ
เฮียยูทูบหรือเปล่าครับคนดัง
สามร้อยหกสิบห้าคูณยี่สิบเจ็ด
ซื้ออะไร
โอ้
ปั๊มอะไร
ไม่มีหยุดพักเลย
รุ่นไหนอ่ะ
ดีสิครับ
อ๋อซีซิ
ดีดีดีสิ
ดีสี่ซิ
เอาไปพ่นหนูครับ
ฮะ
เอาไปพ่นหนู
บนหนูอยู่ไหน
รถพ่นหนู
พูดอะไร
เอาไว้ตักดินตักทรายครับ
อ๋อ
ล้าง
แล้ววัสดุก่อสร้างป่ะ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ผมรับไปมากครับ
ลำไปมา ตรงนี้เองเนาะ
เนี่ย
ได้
ครับ
เปิดร้านวัสดุ
ครับ
ไม่ได้ตักดินขายบ้างหรอ
โอ้รถเยอะแต่มันก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนแบบรถน้อยครับทุกวันนี้รถเยอะมากครับ
เนาะ ผมเคยปิดแล้วเนี่ย
อืมหลายปีอยู่แล้ว
เอาเจ้าซื้อ
ของวัสดุป่ะนี่
ครับ
นะ
ซื้ออะไรไปเด้อคอยไปก่อน
ได้ได้ได้
โอเคเจอกัน บาย
มาซื้อแค่นี้แหละนี่
ไหน
นี่ น็อตหนึ่งตัวแล้วก็ซีล หนึ่งตัวแค่นี้แหละ
อ๋อ